ตรงไหนอะ เอาตรงไหน ตรงไหนอะ เออเออเออ เออเออ เออเออ เออ นู่นไอ้ขาว ขาวไอ้ขาว ไอ้ขาวปะขาว โดนแล้วโดนแล้ว ไอ้ขาวไอ้ขาว ไอ้ขาวไอ้ขาว เรียบร้อย 3 โล3 โล3 โลฮะ3 โล3 โล
เดี๋ยวใส่คลิปว่าอะไร ลุงไปว่า
3 โล3 โล ไม่ใหญ่
ไอ้ มาแล้วมาแล้ว
งกเงกเลย
มาแล้วครับโจนะครับ มาแล้ว
งกเงกเลย
เงกเลยครับให้ไวให้ไวเร็ว
อ๋อตัวนี้ปั่นเนี่ย สู้ด้วยสู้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  หลุดเหรอ ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด ไอ้ขาวอีกแล้ว ไอ้ขาวอีกแล้ว ลื่นอีกแล้ว ลื่นอีกแล้ว เออเนี่ยไอ้กดทั้งนั้นเลย ยิงยังไงวะเนี่ย ไอ้กดรุ่นข้อมือเลยอะ ไอ้กดใหญ่อะ เบนไอ้กดเลย นี่เข้าหน้าเลย สวยแล้วต้อม
แล้วจะบอกฮะ
ยุบที่รถให้หน่อย
อะไรอะ
กระบอก
กระบอก
เอา
เอาดอกหรือว่าเอากระบอก
ดอกเดียวดอก
เอาดอกมาอย่างเดียว
ไม่มีเงี้ยงอ่ะเออมีอยู่ดอกหนึ่งเหลือให้หน่อย
อยู่ในกระบอกเลยเหรอ
อยู่กระบอกเล็ก เดี๋ยวดัดดู เหย่งใหญ่ ปลาแดงปลาแดง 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 อยู่ ชายตะลิ่งเลยไม่กล้ายิงว่ะ เฮ้ยลื่นค่อยๆ ไอ้ขาวอยู่ในป่านี่ปลาแดงไง เมื่อกี้เรายิงนู่น เออเอาดิ ก็เพิ่งจะดัดดอกมาเมื่อกี้เนี่ยก็ยิงแบบนั้นแหละ ข้างล่างมันเป็นปูนหมดเลย ยังไปไม่ถึง เขาแทงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วโอ้ยเราไม่รู้กัน มันลอยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ฮะ ได้ขาวตัวนึงแล้ว แล้ว เออ เสียงยิงนังตูม โดนปะ
โอ้เด็กยิงเขาใหญ่ไม่โดน
หันหน้าไปทางไหน
เนี่ยมาทางนี้แหละ มาทางการเนี่ยพี่ออกจากตรงมาตัวที่ถ้าหมอเห็นแล้วแหละ โอ้ลอยโอเคเลย
เฮ้ยยิงอีกแล้ว บอลซัดดังตูมเลย เบนซ์อยู่ใต้สะพานเบนซ์ อยู่ใต้สะพานตัวหนึ่ง
ผมเห็นแล้ว
เออ
ผมเห็นแล้วผมกำลังจะยิงอยู่เมื่อกี้ ผมเห็นแล้วแต่อยู่ตรงนี้ โดนแล้วพี่
โดน
ได้ปะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ เฮ้ย หวานเจี๊ยบ
ว่าเจียว
เด้งขึ้นมาสุดตัว ไม่ใหญ่ เฮ้ย กลางปะล่ะ
สายกำลังเลย
เออ เข้าซอกเงี้ยง มันต้องดึงเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันพันต่อ
เหี้ยพี่ยิงไม่โดนท็อปเอ้ย ได้พี่มันเจอคนแรกอะพี่ดูดิ ลอยสองเลยพี่หนุ่ยก็ซ่องตัวนี่ตัวนี้ซ่องเร็ว ได้หมดเลย แล้วก็ท็อปเลย พี่ไม่ไหวเลยนะ
ใครอะท็อปเหรอ ท็อปรู้จักปลาขาวยัง ท็อป ถ้ายังลงมาดูข้างล่างนี่ เดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้ง ท็อป ท็อปใจท็อปเอาให้ได้ท็อป ท็อปเอาให้ได้ท็อป
ตายแล้ว
ฮะ
ตายแล้ว
ยิงแล้วโดนเปล่า
ไม่โดน ไม่ต้องวิ่งเลยนะ โอ้มึงต้าไปยืมปืนไอ้นัทมาดิ เละเลยพ่อนัทกู ไอ้นัทดาวแน่
ก็เขาบอกลอยงกเงกอะ ดับเครื่องดับเครื่อง เดี๋ยวมันก็เด้ง
ไปดูท่อนไหนนะ
ไหน ท่อนในคนเยอะ เราดูมาแล้ว เออเราดูมาแล้ว ปลาอยู่แค่นี้ เฝ้าไอ้ตัวใหญ่นี่แหละเด้งเดี๋ยวเด้ง พี่ออฟยิงตรงไหนวะ
นู่น
เอ้ยไม่น่าพลาดเลย เฮ้ยนุ่นเว้ยท็อปเร็วเร็วท็อป ท็อปท็อปเอาให้ได้นะท็อปนะใช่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 ยิงยิง1
ใช่ป่ะนะ
2 3ท็อปท็อปเร็ว1 2 3ท็อป1 2ท็อปโดน ท็อปโดนท็อปโดน
ไม่โดนนะโดน
ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ยนู่นตัวใหญ่
ไม่นะ
เฮ้ยทำไมไม่โดนอะท็อป
ใต้ต้นสะเดา
เสียงของล็อกของท็อปดังตุ๊
ห้องน้าโดนห้องน้าไปก่อน
เหรอ ของท็อปอะดังปุ๊ ไม่โดน
ผมกดห้วยนะเมื่อกี้ ไม่เล่นอย่างอื่นเลย
ฮะ
ต้องทำโหล
3 โล ไม่ใช่ตัวใหญ่หรอกตัวใหญ่ต้องใหญ่กว่านี้
ตัวใหญ่อยู่ข้างนู้นแหละไม่ไปไหน
ที่ว่าเบนซ์ใหญ่เบนซ์ยิงเขาว่าใหญ่มากเลย เออ ผิด เบนซ์ยิงเขาว่า 6-7 โลเลย ลอยทั้งตัว เดี๋ยวมันก็เด้ง โดนชักเลย ชักเลย ชักเลย ท็อปเขาเอาไปแล้ววะ ท็อปเอ่ย
โอ้ยกยิงเขาเปลี่ยนมาแล้วนะ
อ้าวเปลี่ยนมาแล้วอ๋อพ่อมา ตายเลยท็อป ตายกลางน้ำ ท็อปเอ่ยเขาเอาไปแล้ว ตายคาที่ ฮะ ฮะ
เอารถมาวนผมว่ามันอยู่วน
ก็มีล่องไปล่องมา
ตัวใหญ่กว่าตัวนู้นหน่อย
โอ้ยกันคอ3 โล2 โลกว่า3 โล ลื่น ลื่นปะ
ลืมอย่าลืมเลย
ก็ไอตัวนี้แหละ
เห็นอยู่บนสะพานเห็นแล้วก็วิ่งเข้ามา
ตัวนี้แหละที่เบนซ์ยิงผิดอ่ะ4 โล 4-5 โล
เฮ้ยพ่อก็ยิงตัวแบบนี้แล้วที่ผมยิงตรงนู้นอ่ะ
เหรอ
สองทีเลยนะ
แล้วมันไปทางไหนแล้ว
มันก็ไว้เลาะไปนู้น
<laughs> เนี่ย5 โลตัวนี้แหละที่เขายิงผิดกันอ่ะเบนซ์ยิงตั้งแต่ตีนต่อหม้อเลย
มันว่ายไปว่ายไปผมยิงวิ่งไม่ถูกกับลูกยอกอีกลูกนำยิงไม่ถูกนี่เมื่อวานผมจำป่ายังไม่ถูกเลย
เปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูก
มันวิ่งไม่เปลี่ยนลูกมาเมื่อกี้นี่
5 โลตัวเนี้ย โดนเปล่า ปลาอะไรปลาอะไร อยู่เปล่า
ไม่ขาด
เฮ้ย โอ้โห
ผมยิงข้ามผมยิงเชี่ยวล่างมันนิดเดียวนะ
โอ้โหจะซ้ำเลยก็คิดว่าจะซ้ำนะตัวเนี้ย
ผมก็ค่อยๆต้าเหรอเนี่ยใกล้จะว่าให้มันลอยใช่ป่ะ
ใหญ่ปะ ก็จะรออยู่เพราะเขาตัวกะว่าเอาให้ชัวร์
พี่เป็นห้าอะไรพี่เป็นทึ่งป่าพี่เอกพูด
อะไรอะ
ขามันลึก
ปลามีพิษ
ขามันลึก
เมื่อวานผมเข้าไป
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ปลามีพิษปลามีพิษ
ไม่โดนเลยพี่นุ้ยโห
เมื่อวานผมไม่ได้โทรผมลืมไป
เขาได้ไปเมื่อวานเนี่ย ตัวใหญ่จานเป็นได้ไปแล้ว
เห็นแล้วพอได้เอาตัวเล็กไปกินไป เอาตัวเล็กไปกินตัวไป
พี่โอไม่เอาไม่เอา
ตัวล่างล้วงตัวล่าง
ตัวเล็กอะพี่
ก็ไม่เล็กอะตัวนั้นก็
ได้กี่ตัว
สามได้สองไอ้กดหายไปตัว วาง
หลังรั้ว
ไม่ใช่วางแล้วมันอยู่ในป่า
นี่แหละพี่
ไปเลย
ขอบคุณมากครับพี่ ได้ปลากินแล้วครับ
ไอ้นั่นมันเชิงอนุรักษ์จะมาซ้ำให้มันอยู่แล้วเมื่อกี้เนี้ย รอจะซ้ำ
โอ้นะไม่ได้เลยเนี่ย
ฮะ
เป็นวิ่งกลับไปยิบปืนพี่ไปยิบปืน
ก็ต้องรีบใช่ไหม
ยิงตัวนี้ยิงย่อยนะ ปลากระบอก
โอ้ยตัวนั้นน่ะอาจารย์เบนยิงตรงเนี้ยจ้อๆเลย
เนี่ยตัวนี้ก็4-5 โลเหมือนกันนะ4 โลกว่า แต่ปลามันผอมว่ะ
ผมว่าปลา
มันนี่
แต่ของเบนจะหนักกว่านี้หน่อย
นี่รอยโดนยิงขาดไปเนี่ย
เบนซ์ปะวะ
ไม่รู้พอเขามาห้า
ไอ้ตี้แน่เลย ไอ้ตี้ป่ะที่ยิงรุ่นอ่ะ
เราไม่หลุดมีเบนซ์น่ะที่ว่าเบนซ์ยิงผิดอ่ะ แล้วก็ท็อปมาปล่อยไปตัวหนึ่ง
อุ้ยเท้าเลื่อน
เฮีย
รู้ป่ะ รู้นี่ไง
ได้ไรนิน
ไปมาเดี๋ยว
เขาไม่เอาเกต
ครับข้าวปลาหน้าไอ้เซฟก็ปลาดินไม่เจอเลย
โดนไอ้ขาว ใหญ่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  อย่าอยู่อย่าอยู่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหยาท่วมหัว ยาท่วมหัว เรียบร้อย เฮ้ย เขาสั่นเลย อ๋อใครยิงมาแล้วด้วย รอยยิงทากมาแล้ว หลังคาด สงสัยตัวที่ยิงพร้อมท็อป สองคน โอ้ แบ่งช่างออฟไปตัวหนึ่งแล้วนี่ตัวที่สาม ลื่นอีกแล้ว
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 ลอยหัวเลยนะ
เออลอยทั้งตัว
ตัวนี้อ้วนเขาใส่เต็มท้องเลย
ตัวนี้ตัวเมียงกเงกงกเงกอยู่ชายผักเลย
ฝั่งโน้นนะ
เนี่ยใกล้ๆเลย
โอ้โห
โอ้5 โลได้แน่นอน ได้นานยัง ลงไหม
ลง ดีไม่ตามเข้าไป เข้ากำลังมา
มึงก็ตีนผมเลยนะ
เลย ลงเลย
มันขึ้นใต้ตีนพ่อให้ป่ะ
มันโผล่มาทางโน้นมา
มันก็มาจากค้างเก้านะ
เออ
มันว่ายเชี่ยงมา
ลงแล้วเว้ย
เดี๋ยวพ่อไม่
มันจะเป็นของเรา ไอตัวที่ยิงคู่เราได้ไปแล้ว หัวทะลอก
ผมโดนหัวดินะ
เออเสียงโป๊ะ
นั่นแหละ
หัวทะลอก5 โลได้ใกล้ๆอ่ะตัวนี้อ้วนอ้วนตัวเมีย เรียบร้อย ติดหญ้า ติดหญ้าติดหญ้า ไม่มา ไม่มาไม่มา ปากมันคาบหญ้าอยู่มั้ง ซ้ำให้หน่อยสิ หวานซ้ำหน่อย เฮ้ยมาแล้ว ไม่ต้องละไม่ต้องละมาแล้ว ติดหญ้ามาแล้วมาแล้ว
พวกไอ้เขา
ติดหญ้าดิ
ท้องชีพอะครับนะ
ไม่รู้อะ เอาให้ทีดิ อ๋อไม่ฉีกอ่ะ
ชีพอะ
ไม่ฉีกอ่ะ ติดหญ้า
เรากลัวท้องชีพ กี่ตัวแล้วเนี่ยตาหนุ่ย
สี่
ฮะ
สี่
สี่
เออ
แปลว่านี่มัน เข้ามาอยู่ข้างในนี้แล้ว
เออ
เมื่อกี้ตรงนู้นประมาณที่ยิงยังไม่โดนนะ
มันค่อยๆมี ล่องไปล่องมา ไอ้ขาวไอ้ขาวไอ้ขาว ขาว เรียบร้อย ชักเลย หยิบย้อยหยิบย้อย ชักเลยชักเลย ไม่ใหญ่ ติดอีกแล้ว ไหนล่ะ โอ้ นี่ขนาดแง่งเดียวนะ ไม่ออกอีก ไม่มา ชักก็เยอะชักก็เยอะชักก็เยอะ ปลาขาวมันชอบมัดตัวเอง นี่มันน้ำแล้วนะเนี่ย ลงไม่ได้แล้วเปียกแล้วจมบูทแล้ว หวันซ้ำที <laughs> ไอ้ขาว ดึงไม่มา พันหญ้า มันจะขาดเนื้อซ้ำที่ตัวมันแหละ เห็นขาวๆซ้ำที่ตัวมันแล้วก็ดึง กลัวดึงแล้วท้องขาด ลูกมีเงี้ยงเปล่า เอา มาเลยนะ เอามาก่อน ของเราไม่มา ของเราอยู่ตึกเลยของเราขาดใช่ไหม เนี่ย นี่ขนาดเงี้ยงเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่บนบกแล้ว มันอ่อนเนื้อมันอ่อนขอบคุณมาก นี่เงี้ยงเดียวนะ
ไปหมดแล้วท้อง
ขาดท้องขาดหมดเลย นั่นเข้าปากเลย ตาย ตาย เรียกฤทธิ์ดิ
ร้องรู้ไง
มันก็ว่ายหมา
ไว้ไง ไว้มาพี่บอล
ว่ายหมาว่ายหมา ยกเยกเยกมาเลยไหม
ท่านไปเห็นพอดีเฮ้ยอะไรค้างเศร้า
เมื่อเช้าเราก็ยิงใต้เนี้ย
เนี่ยมันงกงี้งกงี้
มันล่องไปล่องมาเนี่ยตรงนี้มันล่มไง
เขามาก็บานเลยนะ
โอ้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก ปลาอะไร ปลาอะไร พ่อไม่พ่อลูกเห็นลูกไม่เห็นพ่อเห็นเว้ย โดนเปล่า ไม่โดนไม่โดนเร็ว มาหรือไป มาตรงนี้เฝ้าได้
วิ่งลงไปไม่ทันแล้ว
ตรงนี้เฝ้าได้ มันหันหน้ามาทางนี้มันหนีน้ำเสียมา
แล้วตอนยืนอยู่ไม่มาล่ะ
ไอ้นินนั้นไอ้นินนั้น
ใช่เมื่อกี้ผมยิงตัวใหญ่ดึงข้าไปเนี่ย
จะวิ่งลงไปมันขึ้นมาไหวจ้า
ใหญ่ปะ โอ้ เหลือกลับมาไว้บริโภคในครัวเรือน3ตัวครับ ได้ทั้งหมด5ตัวก็ ให้หัวหน้าเผ่าเป้าสะอาดไป1ตัว แล้วก็ให้จ่าฝูงของทัพตีเด็กไป1ตัวนะครับ แ <laughs> แบ่งปันกันไป หัวหน้าเผ่านั่นติดงาน มายิงไม่ได้ก็เลยให้แกไปกิน ส่วนหัวหน้าจ่าฝูงทัพจีเล็กนั่นก็คือมาเห็นปลาก่อนใครแต่ว่าไม่มีปืนมา <laughs> ก็เลยแบ่งปลาให้ไปกิน ก็สรุปผลงานผมมาเองได้5ตัวคนอื่นก็ได้ท็อปได้ตัวใหญ่พ่อเบนได้ตัวใหญ่ ได้กันหลายคนได้กันเยอะครับ ของหลังบ้านผมเองอะ ของที่เขาเรียกว่าของท่าโขงครับ ปลาสวนจากแม่น้ำขึ้นมา เพื่อจะมาขึ้นไข่ในทุ่งแต่ปรากฏว่าน้ำทุ่งมันเน่าปลาไปไม่เป็นก็เลยตกอยู่ในคลองอะ ตกอยู่ในคลองเล็กๆลอยไปลอยมา ก็ผลงานปลาราคาครับ2 โลครึ่งตัวใหญ่ ทำไมมันเบาจัง ปลาเขามันเบานะครับ2 โลครึ่งตัวใหญ่ ตัวรอง2 โล ตัวนี้ก็ประมาณโลมั้งเนี่ย โล385ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม